สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมโดยใช้น้ำเชื้อนทพ ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดปัตตานี หนึ่ง ผสมเทียมโค สายพันธุ์บรามันแดง จำนวนหนึ่งตัว สอง ได้ติดตามลูกโคเกิด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สายพันธุ์ชาโรเล่ จำนวนสองตัว เจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมและอุปกรณ์ผสมเทียมมีความพร้อมในการประชาสัมพันธ์โดยใช้น้ำเชื้อนทพ พ่อพันธุ์โคนำเข้าน้ำเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้นและรักษาโรคโคขั้นต้นให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบและพื้นที่ใกล้เคียงเมื่อได้รับประสานและร้องขอณสถานีผสมเทียมบ้านแม่ตินะตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีและนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินจบข่าวอานิลาเจ๊แฮอ่าน